จากที่เรียกขานกันว่ากุกกะนคร แปลว่าเมืองไก่ ดังนั้นตราประจำจังหวัดก็คือไก่ขาว งานเทศกาลประเพณีล่องสะเปา โรงเรียนเมืองปานวิทยา ร่วมกับวัดดอนแก้ว ได้ประดับตกแต่งสะเปารถใหญ่ สื่อถึงความเป็นอัตลักษณ์ของจังหวัดลำปาง ทรัพยากรธรรมชาติที่สมบูรณ์ สะเปารถใหญ่ยังประกอบไปด้วย บริวารปราสาทแก้ว วิมานคำ เขาสัตตบริภัณฑ์ อุปมานครลำปาง ดั่งดินแดนสวรรค์ บนโลกมนุษย์ และสัตว์ต่างๆ สิ่งผู้ปกปักรักษา เทวดาคุ้มครองบ้านเมือง ปลาและน้ำสื่อถึงความอุดมสมบูรณ์ของนครลำปาง ดั่งคำขวัญที่ว่า ถ่านหินลือชา รถม้าลือลั่น เครื่องปั้นลือนาม งามพระธาตุลือไกล